สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเพชรจ้าเคลื่อนไหวแล้วถูกใจสิ่งนี้หลังชาวเน็ตคอมเมนต์ปมลือเลิกเหตุไม่มีนิวเคลียร์แม้ก่อนหน้านี้นิวเคลียร์ หรรษาจะออกมาเคลียร์ชัดว่าไม่ได้เอาประเด็นข่าวลือที่ถูกโยงเป็นคู่รักที่เลิกกับสามีมาเป็นกระแสให้กับช่อง YouTube ของตนเองที่กำลังเปิดใหม่ส่วนรูปคู่กับสามีเพชรจ้านั้นก็ไม่ได้ลงตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วสำหรับเรื่องอื่นถ้าพร้อมจะพูดเดี๋ยวพูดเองท่ามกลางความสงสัยขึ้นอีกกับคำตอบที่ยังไม่เคลียร์ถึงปมข่าวลือคู่รักเลิกกันด้านดีเจเพชรจ้ายังไม่ได้ตอบประเด็นข่าวลือเช่นกันแต่ก็มีการออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์คลิปวิดีโอของลูกชายที่กำลังทานข้าวและมีภรรยาสาวคนสวยนิวเคลียร์กำลังทานข้าวอยู่บริเวณนั้นด้วยล่าสุดกลับมีคอมเมนต์ของชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นว่าถ้าคุณคือ FC หนูน้อยไทก้าคุณจะรู้ว่าครอบครัวนี้เป็นยังไงแม่นิวอยู่ในทุกคลิปแต่คนบางคนดูแค่ต้นคลิปหาก FC หนูน้อยไทก้าจะดูต้นจนจบคลิปจะเห็นครอบครัวนี้อยู่ด้วยกันตลอดเพียงบางครั้งการแต่งตัวหรือหน้าผมของแม่นิวอาจจะไม่พร้อมที่จะออกกล้องก็เป็นได้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะยังไงก็เอ็นดูและดูคลิปไทก้าทุกคลิปน้องน่ารักพัฒนาการดีมากอมยิ้มได้เสมอเมื่อได้ยินเสียงไทก้าพูดติดตามมานานมากในขณะที่ดีเจเพชรจ้าเข้าไปตอบกลับด้วยอีโมจิรูปปรบมือหรือคอมเมนต์นี้อาจจะเป็นเหตุผลของเรื่องราวทั้งหมดก็เป็นได้เรียกว่างานนี้คงต้องรอให้ดีเจเพชรจ้าและนิวเคลียร์ออกมาชี้แจงแบบชัดๆอีกครั้งขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ